Extreme Battle Show.
ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงกรี๊ดหน่อย
มาเลย
สุดยอด จัดเต็มครับรอบนี้จัดเต็มครับหงทองบอกว่าจัดเต็มรอบนี้ อ๋อ รอบเมื่อกี้เผาครึ่งสนามนะฮะวันนี้รอบนี้เผาเต็มสนามครับ
มาเลย
อ๋อ
น้องเก
อันนี้สิของจริงของจริงมาแล้ว สุดยอด เสียงครับเสียงตบมือไปไหนเสียงตบมือ
อ้าวต่อไป
จัดไป ไปซันเรา อ๋อ เบิร์นครับเบิร์นแบบควันท่วมนะ รอบนี้จัดให้ครับรอบนี้จัดให้รอบนี้จัดให้ โอเค สายวิลลี่ครับต่อไปเลย
ต่อไปยังไงต่อไปยังไง
อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัว กิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับทัวร์มาแล้วทั่วประเทศนะครับพี่
ที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วด้วย
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ www.มันส์ละหงส์.com นะฮะอย่าลืม ติดตามชมเราได้ครับ จัดไปครับจัดไป เดี๋ยวเราจะมีพักขาให้ดูครับพี่ เอาเลยท่ายากเราโชว์ท่ายากครับ โอ้โห ยังไม่ได้ครับขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งโอ้โห ตอนนี้อีกคนหนึ่งวิลลี่เราสาย balance ครับ ดูความนิ่งได้ฮะ
นี่เนียนเนียนครับเนียนเขาบอกว่าเนียน
One hand ครับ one hand ครับขับมอเตอร์ไซค์แล้วไม่ใช้คันเร่งนะฮะท่ายากนะครับนะโอ้ตบมือครับโอ้โหท่านี้สุดยอดครับผม สุดยอด เรือนี่มีอะไรจะสู้ไหม
มาแล้ว
Free Running มีอะไรต่อมาเลย battle กันมา โอ้ จ้า ย่อ อ่ะนักสู้ผัดข้าวเหนียวกลับมาอีกครั้ง เนี่ย นี่ครับเต็มครับขนาดขาเจ็บนะฮะจัดเต็มให้นะฮะ อ๋อน้องเกมก็ไม่ยอมเย้
เป็นคนเจ็บครับขอเสียงปรบมือหน่อย
อ่ะ โอเค อ่ะ
นี่
อ้าวไว้สตาร์ทครับ
ยังไง
จัดท่าสวยๆมาหนึ่งชุด โอเค
นี่เป็นการเล่นคู่ผสมผสาน
ได้ครับท่านี้ถือว่าเป็นท่ายากนะฮะเพราะปกติเนี่ยไบสตันเนี่ยเล่นแค่คนเดียวก็ยากอยู่แล้วนะฮะ แต่นี้เราจัดให้ครับหงทองจัดเต็มครับ อ๋อ สวยงามครับสวยงาม
สุดยอดครับผม
สุดยอด
ยังไม่หมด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 
โอเคตีลังกาครับ เรามีของดีให้ดูครับ รอบนี้เราตีลังกาให้ดู อ๋อ balance ครับสายนี้เรียกว่าสาย balance ครับ จัดให้สองคนจัดให้สองคนครับ
อีกคนนึงไป
อ๋อ รอบเมื่อกี้ไม่จบรอบนี้จบไหมรอบนี้จบหรือเปล่า โอเค สุดยอดครับสวยงาม
เอาเลยครับเอาเลย
อ๋อเดือดเข้าไปครับเพิ่มดีกรีเข้าไป battle กันเลย battle กันเลย โอ้โห สตาร์ทเราคึกแล้วสตาร์ทเราคึกแล้ว อ๋อ อ๋อ โอ้โห คุณรุ้นนะฮะ คึกนะฮะคึก ทำอะไรครับจะทำอะไรต่อทำอะไรจะทำอะไร โอเคโอเคฝุ่นตลบกันไป จัดไปครับ โอ้ โชว์พลังนะฮะโชว์พลัง โอเคขอเป็นการนิดหนึ่งได้ไหม
ไปแล้วทีเด็ดทีเด็ด
อ๋อ อ๋อ
เอ้ย
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
Free run Free running
อ๋อ จัดเต็มครับ ชุดนี้ชุดสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดูชุดจบ
ตบมือหน่อย
อ้าว
ยอดสุดยอด
จัดไป ชุดนี้ อ๋อ ทำอะไรครับคุณรุตครับมีไม้เด็ดอะไรงัดออกมาครับ อ๋อ สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวดูรอบนี้เราจัดให้อีกรอบหนึ่ง ไปนะฮะไปนะฮะ โอเคครับ จัดให้ โอ้ ว้าวว้าวว้าวเสียงตบมือครับผม โอ้ เอาแล้วชุดจบวันนี้ชุดจบวันนี้ จัดต่อครับจัดเต็มครับ อ๋อ จัดไปวิลลี่ครับคุณรับนิดหนึ่ง ผมนี่รอนะฮะรอจุดไฟอย่างเดียวเลยหน้าที่ผมนะฮะ โอเคครับสุดท้ายครับของวันนี้ฮะ ไม้เด็ดของเราโอเค จัดให้ โอ้ สวยงามครับสวยงามสวยงามจริงๆโอเคโอเค สุดท้ายนี้ของแถมจัดให้ กลางไฟครับกลางไฟจดให้กลางไฟ อ๋อ โอเคโอเค สุดท้ายแล้ว อ่ะน้องเกม แถมไป เย้าๆ อ่ะ เอา ตบมือครับรอบนี้ โอ เค ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพบความมันกับบนเวทีนะครับผมพบคอนเสิร์ตดีๆจากหงทองนะครับ
เอาขอเสียงปรบมือกันหนึ่งรอบนะครับ Extreme Battle Show
เอาเล่นกล้องเลย